วิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลก่อนแข่งโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2022-2023 วันนี้มีด้วยกัน 2 คู่นะครับ คู่ที่ 1 แอสตันวิลล่าเปิดลังวิลล่าพาร์คต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 19:30 น.ตรงนะครับ และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและก็ข่าวสารฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมและสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย @888 hot 83 ตัวชัวร์กว่า ที่นี่ที่เดียวปลอดภัยมั่นใจได้เงินชัวร์ 100% อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็น @888 hot เลยครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับ เจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าผลงาน drop ลงไปพอสมควร แพ้มา 2 เกมติดต่อกันแล้วนะครับ เกมนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองก็หวังที่จะคว้าชัยชนะให้ได้ ส่วนทางด้านทีมเยือนอาร์เซนอลฟอร์มก็ออกทะเลไปไกลจนตกจากตำแหน่งจ่าฝูง บุกมาเล่นเกมนัดนี้นะครับยังไงก็ต้องเดินหน้าคว้า 3 แต้มเพื่อกลับขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้อีกครั้ง หากเปรียบเทียบศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่นแล้วยังมองว่าแอสตันวิลล่าดูเป็นรอง แม้ว่าจะได้เล่นในถิ่นของตัวเองก็ตามนะครับแต่ว่าทีมก็มีปัญหาหนักในเกมรับเสียประตูง่ายมาก 2 นัดโดนเจาะไปถึง 7 ลูก มาเจอกับอาร์เซนอลที่แม้ว่าจะเล่นผิดฟอร์มในช่วงหลัง แต่เกมรุกของพวกเขาก็ยังอันตรายอยู่นะครับหากดึงสติกลับมาได้มุ่งมั่นตั้งใจและมีสมาธิกับเกมก็ยังเชื่อว่าทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลยังดูอันตรายและเฉียบขาดกว่านะครับและน่าจะบุกมาคว้าชัยกลับบ้านได้ไม่ยาก และผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือแอสตันวิลล่าเปิดลังพ่ายอาร์เซนอลด้วย score 1-2 ฟันธงครับผม ต่อกันที่คู่ที่ 2 Newcastle ยูไนเต็ดเปิดลังเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในค่ำคืนวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 เวลาเที่ยงคืน 30 นาทีตรงนะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับเจ้าถิ่นทัพสาลิกาดง ฟอร์มในเวลานี้อาจจะแผ่วลงมานิดหน่อยแต่ก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับและการโคจรมาเจอกันกับคู่แข่งในวันนี้ เจ้าถิ่นน่าจะเปิดหน้าสู้เพื่อคว้า 3 แต้มสำคัญให้ได้ เพื่อพยายามยึด top four ให้รอดปลอดภัยต่อไป หากได้ลูกนำไวคงจะเน้นเกมรัดกุมตามแบบฉบับของเอ็ดดี้ฮาวอย่างแน่นอนนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนหงแดงลิเวอร์พูลเพิ่งได้ใจกับชัยชนะมาหยกๆแต่งานนี้เหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาที่ต้องมาเจอกับเจ้าถิ่นที่กำลังผลงานค่อนข้างดี นาทีนี้ต้องการความเฉียบคมในแดนหน้าอย่างมากในการทำประตู หากยังทำขาดขาดเกินๆจุดจบคือต้องกลับบ้านมือเปล่าเป็นแน่นะครับหากเปรียบเทียบฟอร์มกันแล้วถือว่าเจ้าถิ่น Newcastle ยูไนเต็ดบอกเลยว่ายังคงฟอร์มเก่งได้อยู่แล้ว นักเตะทำงานเข้าขาเข้าใจกันอย่างดี งานนี้หากได้ความเฉียบคมและไม่ประมาทน่าจะปราบคู่แข่งได้ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลฟอร์มยังลุ่มลุ่มดอนดอนต้องลุ้นเหนื่อยกันทุกนัดงานนี้หากไม่มีไม้เด็ด หรือจบ score กันไม่คม คงต้องนั่งระทมกันอย่างเดียวนะครับซึ่งงานนี้ดูแล้วเจ้าถิ่นมีภาษีที่จะกดประตูได้มากกว่า แต่ก็น่าจะชนะแบบหืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือ Newcastle ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลด้วย score 2-1 ฟันธงครับผม และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกับ 2 คู่นี้ยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดด้วยนะครับ และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotspot ด้วยนะครับ และส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ